คนละครึ่งพลัส หนึ่งจุดห้า ก็อนุมัติแล้วนะคะ ร้านค้ารับสูงสุด สองพัน บาทค่ะ แพทมาแชร์ค่ะ คลิปนี้จะมีความยาวสักนิดนึงนะคะ โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เป็นโครงการพัฒนาความรู้ทักษะค่ะ คือการ upskill หรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ reskill ค่ะ สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ โดยมีระยะเวลาการพัฒนาทักษะค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด นะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัสจำนวนไม่เกิน สี่แสน รายค่ะ คุณสมบัติของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะ หนึ่ง ค่ะ เป็นร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัสในวันก่อนเริ่มดำเนินการพัฒนาทักษะ นั่นก็คือจะต้องเป็นร้านค้าก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ สอง ค่ะ ได้ตกลงให้ความยินยอมนะคะ ตามหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และข้อตกลงเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของโครงการ ก่อนดำเนินการพัฒนาทักษะค่ะ เข้าร่วมการพัฒนาทักษะโดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ กรณีบุคคลธรรมดานะคะ ส่วนถ้าเป็นนิติบุคคลจะใช้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ ที่ตรงกับการลงทะเบียนร้านค้าในโครงการคนละครึ่งพลัสเท่านั้นค่ะ ไม่เป็นผู้ประกอบการด้านขนส่งมวลชนสาธารณะในโครงการคนละครึ่งพลัส ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐ ได้แก่ โครงการคนละครึ่งระยะที่ หนึ่งถึงห้า ค่ะ และโครงการคนละครึ่งพลัส สำหรับการพัฒนาทักษะนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจาก สาม วิธีค่ะ วิธีที่ หนึ่ง เข้าร่วมเป็นร้านค้าบนแพลตฟอร์มของผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหาร สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่ต้องการพัฒนาทักษะผ่านการเข้าร่วมเป็นร้านค้าบน Food Delivery Platform ค่ะ วิธีที่ สอง เข้าร่วมและผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของธนาคารออมสินนะคะ สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่ต้องการพัฒนาทักษะผ่านการอบรมออนไลน์ของธนาคารออมสินค่ะ โดยสามารถเข้าร่วมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สามารถดำเนินการได้ดังนี้นะคะ สมัครและเรียนหลักสูตรพัฒนาความรู้ทางการเงินค่ะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ในระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ค่ะ โดยตัวผู้ประกอบการร้านค้าต้องเข้าเรียนด้วยตนเองตลอดระยะเวลาหลักสูตรค่ะ ผู้ประกอบการร้านค้าต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน วิธีที่ สาม นะคะ เข้าร่วมและผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ สามารถเข้าร่วมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันค่ะ โดยมีวิธีดำเนินการดังนี้นะคะ สมัครและเรียนรู้หลักสูตร ดี บี ดี Academy ผ่าน ดี บี ดี อะคาเดมี่ ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ในระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ค่ะ โดยผู้ประกอบการต้องเข้าเรียนด้วยตนเอง ตลอดระยะเวลาหลักสูตรค่ะ และก็จะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพัฒนาทักษะจำนวนไม่เกิน สี่แสน รายนะคะ จะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากภาครัฐ ร้อยละยี่สิบ ของยอดขายที่เกิดจากโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ เฉพาะในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายนะคะ นับตั้งแต่วันที่ร้านค้าได้ดำเนินการพัฒนาทักษะสำเร็จ จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ค่ะ ทั้งนี้นะคะจะได้รับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทต่อราย โดยกระทรวงการคลังจะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด ค่ะ ผ่านข้อความบนแอปพลิเคชันถุงเงินและข้อความสั้นค่ะ และจากนั้นจะโอนเงินสนับสนุนให้แก่ร้านค้านะคะ ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะ ที่ผูกกับแอปถุงเงินไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถตรวจสอบได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่งพลัส ดอท คอม